เตรียมกับคุณป๋อปะเนี่ย คุณทีมเดียวกันเลยอ่ะ
คนเดียวกันนะวันนี้คนเดียวกัน
ใช่ คุณทีมเดียวกันเลยอ่ะ
รับมา
นัดกันมาจริงมันเชื่อนะ
ต่อ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ดีพี่ ปีใหม่ใช่ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชายหล่อนะ
นู่น
ใครนะพี่ชาย
ยังคุยเลย
Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่
ที่ยังอยู่
ไปไหนมา
วันนี้ไปแล้ววัด
เฮ้ยวันนี้วันนี้ได้วันนี้ได้
ใช่วันนี้คุณนัดทีมกันเหรอคะผู้ชายสองคน
วันนี้ได้ครับอาร์ต
เห็นปะล่ะ
แมวคนน่ารักมากเลยมันทำไมเป็นแมวที่กลมขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยเออเหยียดเหยียดเหยียดครับเอ้ยเมื่อยเมื่อยเอ้ยมีคนมาเล่นด้วยแล้ว
มันดีนะต้องมีเสียงอะไร
บิดบิดแล้วไปกลนอนนอนไปนอนกลมต่อ
มันพยายามจะออกเองนะคะดูหน้ามันสิ
ไม่แมวแมวเขาจะหน้าหน้าตามูดดี้อยู่
มันจะคุยจะคุยมันจะออกอ่ะ
ดูไม่ค่อยจอยนะ
แล้วจริงๆไม่ใช่ เขาไม่ใช่ไม่ใช่นิสัยไม่ดีนะหน้ามันเป็นอย่างนั้นเองเหมือนหน้าโอ๋อะเหมือนแบบหน้าโอ๋จะ
ไม่ค่อยจอย
ไม่ใช่ละ
หน้า
แม่ แม่เป็นคนพาดพิงค่ะ
หน้า หน้าจะเหวี่ยงเหวี่ยงอ่ะหน้าจะเหวี่ยงเหวี่ยง
เออ นี่
มาโอ้ยโอ้มันไอ้นี่จะตาย friendly
เออ friendly จะตาย
หน้าโอ้มันดูหมาหมาจะตาย
เมียคุณนะคะ
หน้าหรือปาก เมียผม
เมียคุณล่ะค่ะหน้าแบบหยิ่งหยิ่งอะหน้าแบบ
โอ้ยเมื่อก่อนหยิ่งกว่านี้พี่เตะ
พี่ไอ้จะไม่แต่งหน้าเหรอ
แล้ว
ชายโครงเลยบอก
เอาแต่งแล้ว
ทีหลังอย่าหยิ่งมากนะเว้ย
บ้างไปเหรอ
นี่กล้องอัดอยู่นะคะ เก่งเหลือเกิน